อะไรลูก พี่ดีใจเหรอครับ พี่เห็นอะไรบ้าง
แม่เห็นไหมขาวๆรถอะไรอ่ะ
ไหน รถตู้คอนเทนเนอร์
เออ
อะไรอะลูก อะไรอะลูก อยู่ข้างหน้ารถอะไรเนี่ย
เต็มเลยอ่ะ
ฮะ
ขาเซเว่นไปเลยนั่นน่ะ
อันนี้โลตัสครับ
โลตัส
ใช่ ข้างหน้ารถอะไรเนี่ยเนี่ยข้างๆรถอะไร
รถรถบรรทุกใหญ่
อืมใช่ โอ้เยอะไหมลูกข้างหน้าข้างๆนู้นก็มีลูกฝั่งนู้นก็มีรถอะไรหนุน
รถต่ำ
อืมรถพ่วง
ตรงนี้ก็มี
มีแต่รถอะไรลูก
มีแต่รถบรรทุก
เยอะไหม
ไม่มีรถน้อยเลย
โอ้ เออแปลกเนาะ ไม่มีแต่รถบรรทุกอ่ะอันนี้รถอะไรเนี่ย
รถบรรทุก
รถเครนเนี่ย
โอเคนี้แล้วบรรทุกอะไรเนี่ย
โอ้ รถสินค้าเขาไปส่ง
เขาเอาไว้ส่งเหรอ
ใช่ เยอะไหม
ล้อใหญ่มากเลยอะ
อืม ใหญ่ไหม
ใหญ่
อืมใหญ่กว่าพี่
ใหญ่กว่าพี่อีก
<laughs>
ไฟไฟแดงกับไฟเหลือง
ไหน อืมดูข้างหน้ารถติดอะไรอ่ะ
ฮะ
รถติดอะไร
ไฟแดง
เนี่ย
แม่ว่าติดอะไร
รถเยอะนี่แล้ว
ติดรถพังหรือเปล่า
อืมรถ
เออบรรทุกเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
เหรอ อ้าวเป็นไปได้นะ ใช่ไหม
อืม ใช่
หรือมันติดฝนตก
ติดฝนตก
หึ
ติดฝนตก
จริงเหรอ
แม่คุยเขาอยากได้ไหม
เฮ้ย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  สวัสดีครับผมคืออะไร สวัสดีครับผมชื่ออะไร
แม่แล้วมันทุก
เอ้าคันใหญ่ไหม
ใหญ่เท่าพี่อย่าล้อกันนะอุ้ยไปแล้ว
อ่าไปแล้ว ฮะ
ล้อหมุนไปแล้ว
อุ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยหนาวเนาะ ฝนตกก็หนาวจังเลยลูก
นี่ไงรถน้อยอยู่ข้างในนู้นเต็มเลย
นั่นอยู่ในโลตัส
รถใหญ่ตรงนี้
นู่นพี่มองไปข้างหน้ามีรถอะไรนู่นนู่นนู่น รถอะไร
รถบรรทุกใหญ่เลย
นู่นนู่นข้างหน้านู่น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  มีรถอะไรเอ่ยนู่นนะนู่นนะนู่นนู่นนู่นเห็นไหม
เหรอ
นู่น ใช่รถอะไร
รถน้ำมัน
ไม่ใช่นู่นนู่น รถอะไรเอ่ย
รถส่งของ
ไม่ใช่รถโม้ปูนหรอรถอะไร
รถหม้อปูน
ใช่ไหมพ่อรถอะไร อะไรกันแน่โอ้หนาวหนาวหนาว
รถมาแล้ว
อู้ดีใจดีใจดีใจ เหรอครับ <laughs> จะไปไหนนี่
ไปดูรถบรรทุก
ไม่เราเนี่ยจะไปไหนตอนนี้
แม่มีรถน้อยด้วยตรงนั้นน่ะ
เรากำลังจะขับรถไปไหน
แม่มีรถน้อยด้วยตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่เราจะมุ่งหน้าไปไหนนี่
ใช่อะเอาอะ
ไม่ เขาไว้ติดไว้ดูเราจะไปไหนนี่ตกลงนี่
เขาติดไว้ดูเหรอ
ใช่ใช่จะไปไหนนี่บอกหน่อยสิ กำลังจะไปไหน
ตรง กำลังจะไป หา ไปตรงหาลูก
ไปไหนเอ้ย
ไปไปขอนแก่น
ใช่ไหมขอนแก่นเหรอ
แต่เร่งกลับเลย
อ่าโอเคไปขอนแก่นเนาะ